ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไม้แก่น หรือสกรระดับอำเภอไม้แก่น เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปัตตานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอไม้แก่น หมู่ที่หนึ่ง ตำบลไทรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี สกรระดับอำเภอไม้แก่น บริหารงานโดย นางสาวรหนายามา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอทุ่งยางแดง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอไม้แก่น มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน มีครูสกรระดับตำบลจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ สกรระดับตำบลไทรทอง สกรระดับตำบลดอนทราย สกรระดับตำบลตะโลกไรทอง และสกรระดับตำบลไม้แก่น สกรระดับอำเภอไม้แก่น ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทั้งสี่ฝ่าย ทุกห้องเรียน สกรระดับตำบล ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย อีกทั้งสถานศึกษาได้มีการประเมินห้องเรียนสีขาว จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ซึ่งดำเนินการจัดกิจกรรมโดยให้แกนนำองค์กร นักศึกษาเป็นตัวแทนในการนำความรู้ ไปถ่ายทอดและพัฒนา สกรตำบลให้เป็นห้องเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดโครงการกิจกรรมเชิญสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทดังนี้ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นโยบายสถานศึกษาปลอดยาเสพติด White Zone สอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักศึกษาสกรระดับอำเภอไม้แก่น สาม กิจกรรมห้องเรียนสีขาว สี่ กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ ห้า โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาตัวแทนผู้ปกครองนักศึกษา หก กิจกรรมตรวจปัสสาวะนักศึกษาสกร เจ็ด บันทึกข้อตกลงระหว่างผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้ปกครองในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เก้า โครงการพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำองค์กรนักศึกษาสกรระดับอำเภอไม้แก่น ศุกร์นี้ที่ไม้แก่น สิบ โครงการอาสาสมัครยุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานสกรระดับอำเภอไม้แก่น สิบเอ็ด โครงการกีฬาสกรสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด สิบสอง โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรมห่างไกลยาเสพติด นักศึกษาสกรระดับอำเภอไม้แก่น สิบสาม โครงการพลเมืองดีก้าวสู่สังคมแห่งประชาธิปไตย สิบสี่ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก สิบห้า โครงการสกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้สำหรับผู้เรียนสกรระดับอำเภอไม้แก่น สิบหก โครงการทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชน ด้านที่สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษาได้มีการดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ทุกภาคเรียน เพื่อเป็นข้อมูลไปช่วยเหลือ แก้ไข ส่งเสริม และสนับสนุน มีการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาได้อย่างเหมาะสม เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยมีการค้นหา คัดกรอง รีเอ็กซเรย์ นักศึกษาตรวจสุขภาพ ตรวจปัสสาวะ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอไม้แก่น เจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอไม้แก่น ทั้งได้มีการจัดทำระบบงาน และกิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยให้กับนักศึกษา โดยนำกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักศึกษา ห้า ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักศึกษาเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักศึกษา การส่งเสริมนักศึกษา การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อเพื่อนำไปใช้ในชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสม ด้านที่สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษาได้ประกาศนโยบายในการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อโดยประสานขอความร่วมมือ ช่วยเหลือที่ว่าการอำเภอไม้แก่น โรงพยาบาลอำเภอไม้แก่น สาธารณสุขอำเภอไม้แก่น โดยเข้าร่วมกิจกรรมการบำบัดฟื้นฟูโดยชุมชนเป็นฐาน ซี บี ที เอ็กซ์ เพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้คำปรึกษาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักศึกษา เพื่อเป็นเครือข่ายในการประสานงานเฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไขปัญหา ส่งเสริมคุ้มครองสนับสนุน ความประพฤติของนักศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายด้านยาเสพติดของสถานศึกษา ด้านที่สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาได้ดำเนินการตามมาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของยาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้เสมารักษ์จำนวนสองรูปแบบ ได้แก่ ตู้เสมารักษ์ติดตั้งที่สกรระดับอำเภอ และสกรระดับตำบล และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม เพื่อให้เข้าถึงและส่งต่อข้อมูลได้สะดวกรวดเร็วมีการดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยสถานศึกษามีการรับสมัครสมาชิกนักศึกษาทุกภาคเรียน ดำเนินกิจกรรมต่างๆ บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม ด้านที่ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาได้มีการจัดทำแผนงานการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินงานยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมประสานความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวัง พฤติกรรมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของนักศึกษาสกรระดับอำเภอไม้แก่น เฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาได้นำนวัตกรรมมาปรับใช้ในกระบวนการการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการการขับเคลื่อนการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสกรระดับอำเภอไม้แก่น ให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้โมเดลไม้แก่น Student โดยมีเอกสารประกอบคำอธิบายการใช้นวัตกรรม ดำเนินการภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วมตั้งแต่การวางแผน P การดำเนินงาน D การตรวจสอบ การประเมินผล C การปรับปรุงแก้ไขพัฒนา A สถานศึกษาจึงมีการพัฒนาโมเดลไม้แก่น Student สำหรับการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนดังนี้ P Plan สถานศึกษาประชุมบุคลากร ซึ่งเป็นครูผู้สอนทั้งสี่ตำบล เพื่อรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากการเยี่ยมบ้าน ภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน D ดู สถานศึกษานำข้อมูลและแนวทางจากการวางแผนสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีศักยภาพและทักษะที่จำเป็นด้วยรูปแบบที่หลากหลาย C Check สถานศึกษาแต่งตั้งผู้นิเทศประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครูเพื่อทำหน้าที่นิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรมต่างๆ รายงานความก้าวหน้าและสภาพปัญหา รวมทั้งข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนากิจกรรมให้มีคุณภาพ A Action มีการนิเทศติดตาม รายงานและปรับปรุงเพื่อการพัฒนากิจกรรมต่อไป ส่งผลให้การดำเนินงาน ผู้เรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมป้องกันและเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด ลดจำนวนผู้เรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขลงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความรู้และทักษะเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมทางเลือกสร้างสรรค์เช่น กีฬา ดนตรี และอาสาสมัครเพิ่มขึ้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทำให้สถานศึกษามีนวัตกรรมผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งผลให้นักศึกษาเติบโตเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีภูมิคุ้มกันเห็นคุณค่าของตนเอง และเป็นบุคคลที่สามารถดำรงชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในทุกด้าน ด้านผลงานการสร้างนวัตกรรมและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไม้แก่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งในสถานการณ์แพร่ระบาดยาเสพติดในปัจจุบันนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไม้แก่น จะดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายในสถานศึกษานั้นคงไม่ครอบคลุม ดังนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไม้แก่น จึงได้ร่วมกับสถานศึกษาใกล้เคียง ได้แก่ โรงเรียนบ้านโคกนิบง โรงเรียนบ้านตะโลไกรทอง และโรงเรียนบ้านละเวง ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น ท้องถิ่นอำเภอไม้แก่น สาธารณสุขอำเภอไม้แก่น สถานีตำรวจภูธรไม้แก่น ตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนผู้ปกครองนักศึกษา ตัวแทนองค์กรนักศึกษา เพื่อร่วมประสานเฝ้าระวังป้องกันแก้ปัญหาต้านยาเสพติด รวมทั้งส่งเสริมคุ้มครอง และสนับสนุนความประพฤติของนักเรียน ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศอสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก ตลอดจนเป็นการส่งเสริมนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู และบันทึก เอ็ม โอ ยู สาม โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโค้งนิบง สอง โรงเรียนบ้านตะโลไกรทอง สาม โรงเรียนบ้านละเวง ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอน ด้านการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ ห้า ด้าน เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน สกรระดับอำเภอไม้แก่น ขอจบการนำเสนอข้อมูล สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ